คือ อ่านี่มันเป็นของเราเด้อ เป็นสภาวะธรรมของเรานะ เราจะเอาไปเปรียบเทียบกับที่อื่นนะ เออสภาสภาวะธรรมของเราเนี่ย คือ เริ่มตั้งแต่อานาปานสตินี่คำว่าอานาปานสตินี่เป็นเป็นเรื่องของการกำหนดรู้ เรียกว่าสติและรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออก พระเจ้าถึงใช้ว่าอานาปานสติ กำหนดที่ลมหายใจเข้ารู้ออกรู้ ยาวรู้สั้นรู้คือนี่คือมันเป็นสมถะนะ มันเป็นสมถะที่เราหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกไปเรื่อยๆนี่โดยที่ไม่ต้องคิดอะไร แต่ทีนี้เวทนาทางกายเกิดขึ้นหรือขณะที่เราเห็นกายเคลื่อนไหวอยู่ เพราะเราฟอกลมเนี่ยเราเราไม่ได้นั่งนิ่งๆอ่านี่ที่เนี่ยมันก็จะเห็นกายถูกไหมล่ะ พอจิตมันจับที่กายก็สักว่าเป็นกายถูกไหม หรือจับลมมันก็เป็นกายเหมือนกันมองแค่นี้นะ นี่ก็เรียกว่า อ่า สติมาอยู่ที่กายแล้ว แต่มันเริ่มเข้าสติปัฏฐานสี่แล้วนะ เห็นกายเห็นไหม เออ อ่าทีนี้มันไปเรื่อยๆเวทนาทางจิตมันก็จะเกิดขึ้น เออหรือว่าเวทนาทางกายก็เกิดขึ้น ของเรามันจะเกิดทั้งกายทั้งจิตถูกไหมล่ะ เราไม่ได้จับที่ที่ที่กายอย่างเดียวเด้อไม่ใช่เจ็บปวดอย่างเดียวเด้อ เราจะไปย้อนเห็นว่าเอ้ยแล้วจิตมันเป็นยังไงขณะที่กายปวดนี่แล้วจิตจิตมันทุกข์ไหมล่ะเออหรือจิตมันวางเฉย ตรงนี้มันชัดให้ให้เราเห็นชัดเจน ถ้าหลักเวทนาจริงๆคือเรื่องของจิต เออเพราะเวทนาเป็นเรื่องของนาม เวทนาเป็นเรื่องของนาม เออนามเวทนาคือความรู้สึก มันเกิดขึ้นอันนี้จิตมันก็จะมาจับที่เวทนา พอมันไปจับที่จิตกำลังนึกคิดปรุงแต่งหรือเปล่ากำลัง เป็นยังไงรู้สึกมันเป็น ความรู้สึกอารมณ์มันเป็นยังไงช่วงนั้นเราก็จะเข้าใจเรื่องของจิตของเรา แต่ว่ามันเกิดการพัฒนาไหมมันเกิดการแยกมันคิดปรุงแต่งไหมหรืออะไรไหม อันนี้ก็เรียกว่าจับที่จิต พอยกระดับจิตอันนี้มันแล้วแต่เกิดบางทีมันจะเกิดธรรมก่อนก็มีนะ กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยคือมันมันสามารถสลับ ได้แต่มันอยู่ภายในนี้ เออมันเกิดเห็นกฎแห่งไตรลักษณ์ก็มีทุกขังอนิจจังอนัตตา เออ แต่ถ้าเรา นะฟังให้ดีเด้อ แต่ถ้าเราเข้าใจในธรรมแล้วนี่ ทุกอย่างมันเป็นธรรมใช่ไหม โอ้ทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นธรรมหมดเลย เราจะไม่ไม่เห็นกายโอ้กายเราทำหน้าที่เห็นไหมล่ะ โอ้จิตเราทำหน้าที่อันนี้มันก็เห็นธรรมใช่ไหม เออเอ้ยเห็นลมหายใจมันทำหน้าที่ของมัน เออเห็นระบบประสาทมันทำหน้าที่ของมันอันนี้ก็เห็นธรรมนี่อันนี้ก็ธรรมถูกไหมล่ะ มันมันมองออกได้ได้หลายรูปแบบ ไม่ใช่ไปเห็นกฎแห่งไตรลักษณ์อย่างเดียวนะ ทำนี่ เห็นกฎกฎเกณฑ์ภายในกายของเรานี่ เออแม้แต่อวัยวะต่างๆที่มันทำหน้าที่ของมันอยู่นี่เราก็เห็นอันนี้เห็นความละเอียดอ่อนของธรรม นะทำที่หน้าที่ เป็นกฎตายตัวอยู่แล้ว อันนี้แหละตรงนี้เรามองมองให้มันชัดเจน มองให้มันเห็น ถ้าเราอยู่อย่างนี้เนืองเข้าเนือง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 นี่ อันนี้ความทุกข์มันเกิดขึ้นมากๆ ความทุกข์มันเกิดขึ้นมากๆตรงนี้มัน ตรงนี้สติปัฏฐานสี่มันเกิดขึ้นนี่ เราอยู่กับอยู่กับมันบ่อยๆนี่ นะอยู่กับมันบ่อยๆบ่อยๆอยู่กับสติปัฏฐานสี่บ่อยเข้าบ่อยเข้า มันก็จะยกระดับไปสู่ สติสัมโพชฌงค์อันนี้มันยกระดับแล้วนะ เพราะกายเรามันทุกข์ใช่ไหม เออ มันมึนมันชาไปทั้งตัวส่วนมากแล้วมันมึนมันชานี่แล้วมันจะยกระดับของมันเอง ทำไมถึงเรียกว่าสติสัมโพชฌงค์ ก็มันจะหลับไม่ได้ ตรงนี้มันหลับไม่ได้ มันจะคิดไปอย่างอื่นไม่ได้ เพราะจิตมันจะจดจ่ออยู่กับนี่ เวทนาจิตธรรมเนี่ย ไอเวทนาจิตธรรมอย่างเงี้ย ทุกข์ทรมานมากเข้ามากเข้านี่เห็นไหม คือคนเห็นทุกข์มันจะเห็นธรรมไง แล้วสติสัมโพชฌงค์มันย่อมเกิดเป็นธรรมดา ไม่เกิดไม่ได้เพราะมันมันอยู่อย่างนั้นของมัน มันเป็นธรรม มันจะเป็นธรรมใช่ไหมล่ะ นี่แหละพอ พอมันทุกข์มากเข้า จิตมันยกระดับไปสู่สติสัมโพชฌงค์ พอเข้าสู่สติสัมโพชฌงค์แล้วนี่ มันทุกข์ ทุกข์หนักเข้าหนักเข้ามันก็ต้องไปสู่ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ คำว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ไม่ใช่เราไปยกธรรมมา เออถ้าเราไปยกธรรมมาปุ๊บ มันกลายเป็นว่า มันเจตนา ถ้าเจตนาไม่ใช่โพชฌงค์ เห็นหรือยัง ของเรามันถึงมีลีลาขึ้นเห็นไหม ไอ้ที่ลีลามกำลังเอาเอา เอาหรือเนี่ยมือกำลังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ย เนี่ยนี่อาการที่มันเกิดขึ้นนี่ กรรมกำลังบันดาลให้เป็นไปอยู่เนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ นี่ของเรานะนี่มองของเรานะเราจะไปมองคนคนอื่น คนอื่นเขาจะยกข้อธรรมมาถูกไหม เพราะลมหายใจเราก็หายใจอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เราฟอกลมตลอดเวลาใช่ไหม มองออกหรือเปล่า เห็นไหมเห็นลีลาของคนไหม ที่บางทีมันนอนอยู่ บางทีหัวขมำไปแต่ฟอกลมอยู่ มองออกปะ บางทีนี่ เสียงร้องก็ดี เสียงร้องเหมือนไก่ก็ดีเหมือนวัวก็ดี คือมันมันต้องมีอาการของมันอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ก่อนที่จะมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมันต้องค้นก่อน มันต้องโยกก่อนมันต้องหาจังหวะมันก่อน เอออันนี้เราเรียกว่าธรรมวิจยะ สัมโพชฌงค์ โยกหาหรือตบมืออัดมันจะมันเริ่มสั่นมือเริ่มหงิกเริ่มงอ บางคนก็จะมือหงิกใช่ไหม มือมันอาจจะอาจจะปากบิดปากเบี้ยวใช่ไหม นี่เขาเรียกมันกำลังค้นหามัน ลีลามันกำลังจะเกิดกรรมกำลังบันดาลให้เป็นไป นี่เขาเรียกว่าระบบของกรรมบันดาล นี่โพชฌงค์เจ็ดเนี่ย พอมันได้ท่ามันเนี่ยมันก็มันจะอ๋อ อ๋ออ๋อถ้าอย่างนี้นี่เขาเรียกว่าวิริยะแล้ว อยู่อย่างนี้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงถ้าคนถ้ามืออย่างนี้ปุ๊บนี่ ไม่มันอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บนี่นาน สองสามชั่วโมงยังไม่จบนะ มองให้ดีนะตรงนี้ เพราะบุคคลพวกนี้คือมันมีวิบากกรรม ต้องนั่นอยู่ ต้องใช้มันเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลานาน เออถ้าได้มือหมักมือหงิกมืองอปากปิดปากเบี้ยวนี่ มีเยอะนะคนประเภทนี้คนคนของเรามีเยอะนะพอมาปุ๊บ มีมีเยอะนะ นี่แหละถ้าอยู่ท่านี้นี่ สองหรือสามชั่วโมงเห็นไหม อันนี้ก็เรียกว่าวิริยะสัมโพชฌงค์ใครล่ะจะมานั่งทำอย่างนี้เป็นชั่วโมงชั่วโมงทำ มีเจตนาทำได้ยังไงอย่างเงี้ย เราถึงเรียกว่าวิริยะสัมโพชฌงค์ อ่า พอสักสองสามชั่วโมงผ่านไปนี่ เริ่มเกิด คลาย คลายตัว พอคลายตัวปุ๊บมันก็เกิดปิติสัมโพชฌงค์อาจจะมีน้ำหูน้ำตาไหลออกมาอาจจะเบา อ่า มันมันดับอยู่แล้วไง มันดับตอนที่มันจะคลายแล้วที่มันออกออกมันก็สนุกแล้ว ไม่ได้ทุกข์แล้วตอนที่มัน ไม่ได้ทุกข์มันเป็นเฉยๆ ไม่ได้ทุกข์ มันไม่ทุกข์แต่มันออกอาการทุกข์เฉยๆ มันทุกข์ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ตอนที่มันค้นหาเนี่ยตอนที่มัน เออตั้งแต่ธรรมวิจยะเกิดขึ้นมันทุกข์มาแล้ว แล้วมันไปอย่างนี้ปุ๊บมันเริ่ม มันมันชาไงพอชา มันชาทั้งตัวปุ๊บมันทุกข์ก็ดับแล้วไง ไม่ใช่ยังความเจ็บปวดมันดับอยู่แล้วทีนี้มันก็ไปของมันมันก็ไม่มีอาการพวกนี้แล้วเพราะมันมัวแต่มัวแต่สนุกกับการ การทำหน้าที่ตรงนี้ ในท่าของมันเนี่ย มันก็จะเนี่ยมันจะ พอพอตรงนี้มันจะคลายออกแล้วนี่มันจะเกิดปีติสัมโพชฌงค์ เราก็ยังใช้ลมต่อ พอปิติสัมโพชฌงค์ผ่านไปปุ๊บมันจะเกิดปัสสัทธิสัมโพชฌงค์คือ อาการวะ โล่ง ว้าย อันนี้เขาเรียกว่าปัสสัทธิสัมโพชฌงค์แล้วตรงนี้นี่ ส่วนมากคน จะออกจากสมาธิ เพราะมันทุกข์มาหนักๆพอเกิดปัสสัทธิมันคือปัสสัทธินี่ตามันใสปิ๊งเบาปุ๊บ มันแข็งแรงขึ้น นี่ก็เรียกว่าปัสสัทธิไอ้ที่มันหนักหน่วงเต็มๆนี่ มันจะคลายตรงนี้ เหมือนถอดทุกอย่างออก เพราะว่าเปรียบเทียบกับเหมือนที่เราแบกของขึ้นบนภูเขาอ่ะ ไปถึงยอดเขาแล้ววางของลงเออนั่นแหละ ส่วนมากคนมันจะเลิกตอนนี้ มันจะออกจากสมาธิตอนนี้ คนใหม่ๆส่วนมากจะออก มันเกิดปัสสัทธิที่พวกเราทำอ่า นะ ตามันใสเป๊ว เบาโล่งโปร่งสบาย แล้วกายเบาใจเบา ก็จาก อาการเนี่ย ปัสสัทธิมันแปลว่าเบาสบายสงบเย็น เย็นสบาย เออมันเย็นแล้ว ตายแล้ว จิตมันสงบนิ่ง มันโล่ง เข้าใจยัง ปัสสัทธิ คนมันหนัก คนมันหนักคนมันทุกข์มาก่อนไง คือมันหนักทั้งตัวมันชาไปทั้งตัวมัน หนักไปทั้งตัว ลืมตาไม่ขึ้น มือมันหงิกงออย่างเงี้ย พอมันคลายแล้วมันก็อยากจะเลิก นั่นหมายถึงว่าคนแรกๆคนใหม่จะเป็นเช่นนั้นอาการเป็นอย่างนั้น เออแต่คนเก่าเขาจะ พอปัสสัทธิเกิดขึ้นปุ๊บเขาจะเข้าสู่สมาธิสัมโพชฌงค์เลย เพราะจิตมันว่างเขาก็จะฟอกลมต่อ ได้ลมต่อไปเรื่อย เป็นสมาธิจิตมันจะสงบ เข้าใจว่า ตั้งแต่ปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขานะมันจะต่อเนื่องเลย จิตมันจะต่อเนื่องเลยนะ อันนี้คือผลผลแห่งการปฏิบัติเลยนะ ผลของการปฏิบัติแล้ว อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ เพราะบางคนนี่มันนิ่งไปเลยก็ได้มันอาจจะ เอาเฉยๆก็ ตอนนี้ไม่จำเป็น มันเข้าสู่ปัสสัทธิเข้าสู่สมาธิเข้าสู่อุเบกขาปุ๊บจิตมันจะสงบบางทีก็ไม่มีลม แต่เราก็ไม่ต้องสงสัยเพราะจิตมันเบาไง จิตมันเป็นอุเบกขาแล้วมันก็จะนิ่งเข้ามัน ถ้าเรายังยังมีลมหายใจยังต่อเนื่องอยู่ สักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มเจ็บปวดขึ้นมาอีกแล้ว เออพอเจ็บปวดปุ๊บมันก็จะเข้ารอบรอบหนึ่งแล้ว แต่มันก็จะไปอีกรอบเดิมนั่นแหละ เกิด ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์แต่มันอาจจะไม่เหมือนเดิม มันอาจจะไม่อยู่ในท่าเดิม เอาไม่ถอยแล้ว ได้มันอยู่ในวงโพชฌงค์แล้วทีเนี้ย ถ้าเราเฝ้าลมเนี่ยเราถึงบอกเข้าถ้ำเนี่ยปุ๊บมันจะวนอยู่แค่เนี้ย ที่เราใช้กรรมใช้กรรมมันไม่เข้าไปสติปัฏฐานสี่แล้ว เพราะมันอยู่ในองค์ฌานอยู่แล้วไง ข้ามข้ามสติปัฏฐานสี่แล้ว ยกเว้นเราจะเริ่มต้นใหม่ นานเข้าจะเริ่มต้นใหม่ ถ้าถ้าเราปล่อยให้เหมือนเครื่องมันพักสักพักหนึ่งเข้าสู่เบกขาแล้ว มาแล้วก็ต่อต่อต่อมันก็
แล้วอาจารย์จะออกไม่ออกเนี่ยเวลาสมมติว่ามันกำลังหมุนโพชฌงค์กำลังหมุนอยู่เนี่ยแล้วเราจะออกเนี่ยให้เรากำหนดออก
ช่วงนี้มันจะออกออกไม่ได้จนกว่าจะเกิดปัสสัทธิ ตัวมันจะหนักไงตัวนี้จะไม่ให้ออกเด็ดขาด ถ้าเกิดปัสสัทธิแล้วมันออกได้อยู่แล้ว ได้ เกิดปีติเกิดปัสสัทธิโอเคมันออกได้อยู่แล้วไงมันผ่านวิริยะไปแล้วนี่ เพราะขณะที่อยู่อยู่ในวิริยะสัมโพชฌงค์นี่ยังไงมันก็หนักตัวมันมึนชาอยู่แล้ว มันหนักไปทั้งตัวอยู่แล้ว
เจ็บปวดไหม
แต่ช่วงนี้มันมีมันอาจจะมีอาการเจ็บปวดบ้างแค่แค่ความรู้สึกเล็กน้อย ส่วนมากแล้วมันจะไม่ค่อยมีอะไร ช่วงที่เรากำลังฟอกฟอกฟอก อยู่ในวิริยะนี่ เริ่มตั้งแต่โน่นตั้งแต่ มาเริ่มเริ่มหนักหนัก เริ่มต้นไง กรรมส่งผลแล้วคือมันสนุกอ่ะ มันสนุกในการใช้กรรมไงที่เกิดวิริยะสัมโพชฌงค์งั้นมันจะเพียรไปทำไมล่ะ เพราะเพราะตัวเรามันชาเนี่ยเพราะตัวชาปุ๊บมันจะหายปวดไง เพราะระบบระบบชาก็คือระบบแก้ปวดนั่นเอง เพราะระบบประสาทมันได้ทำงานก็มันอย่างพร้อมแล้ว ตัวมันชาปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ค่อยปวด งั้นก็จะฉีดยาชาทำไมเวลาเขาจะผ่าตัด ออกหมอพอออกหมอออกว่า คนก็ผ่าตัดเลยเห็นไหม ไอ้อย่างนี้ ผ่าตัดแล้ว
แล้วแล้วสองโพชฌงค์นี้จะทำให้บรรลุธรรมได้ยังไงคะ
ทำไปเรื่อยๆมันก็เข้าใจปัญญามันเกิดอยู่แล้ว ดูสิเวลาเราใช้ไปใช้ไปใช้ไปทำไปทำไปปุ๊บโอ้มันจะเข้าใจ เข้าใจ ได้ยินได้ฟังปุ๊บจะเข้าใจอ๋ออ๋อ
แล้วมันจะเกิดการปล่อยวาง
ได้ คือความโลภความโกรธความหลงมันก็หายไปเองเพราะมันสำรอกกิเลสออกแล้วไง ปัญญามันเกิดเพราะว่าสำเร็จกิเลสมันโดนสำรอกออก กิเลสมันโดนสำรอกออกสำรอกออกสำรอกออก